ฉันก็รูปดานสลัดเราใจใช้การปกปักมันมีเย่ยำลบแล้วก็เต็มที่ไม่มียางเกไล่จับตั๊กแตนตกดึกไม่นานเดียวเราคิดถึงยอดรักกระรามวิไลข้าต้องระบายทางใจลุกขึ้นมาสา กันกันกันเฮ้ ไอ้มั่วเสร็จแล้ว ไปดู เรียกกองลบดันสลัดเราใช้ใช้การปกปักมันดีเย่ยังลบแล้วก็เต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะแคง ตกดึกไม่นอนเปลี่ยวเราคิดถึงยอดรักสงามวิไลข้าต้องระบายทางใจลุกขึ้นมากัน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 เฮ้เอา เป็นอะไรกันเนี่ย ยังก็ลบดันสลัดเราใช้ชักกันปกปักปัตตภียังลบแล้วก็เต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะแคงตกดึกไม่นานเปลี่ยวเราคิดถึงยอดรักสงามวิไล ข้าต้องระบายทางใจลุกขึ้นมาซา กัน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 เฮ้